สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และนอกจากนี้เราก็จะมาตรวจสอบ เรื่องราวของสายฝอย สายเมาส์มอย ที่คอยพูดแต่เรื่องของคุณนะคะ ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี อดีตแล้วก็ปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สายฝอยสายเมาส์มอยเนี่ย เป็นกลุ่มไหนสังคมไหนนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Saturn คุณเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Earth ธาตุดินพฤษภกรกฎ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ แอร์ธาตุลมมิถุนกุม Moon ราศีมีนราศีกรกฎตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สามสิบเก้า สี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เก้า และสิบสี่นะ เดี๋ยวเรามาดูอดีตก่อน ว่าอดีตเนี่ยนะคุณถูกสายเมาส์มอย สายฝอยนะคะ พูดถึงเรื่องของคุณว่ายังไง อดีตเนี่ยเป็นยังไง คุณอยู่ในสถานการณ์อย่างไรในสังคม ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ เราจะมาดูอดีตแล้วก็มาดูปัจจุบัน อดีตคุณเป็นอย่างไรในสายตาของสายฝอยแล้วก็สายเมาส์มอย อดีต เจ็ดคทา คุณน่าที่จะมีความอดทนแล้วก็ความพยายามมากๆ กับการที่แบบขยันทำมาหากินอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนขยัน เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเครียดคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเพื่อนแล้วก็สังคมนะ ที่อาจจะมองว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ค่อยอยากเข้าสังคม ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร แต่เวลาทำกิจกรรมนะ ทำงาน คุณก็อาจจะให้ความร่วมมือนะคะ แถมยังเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอีกนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า คือทำงานเพื่อเงินนะคะ แล้วก็หวังในเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะ อดีตเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมากๆนะ แต่ความใจดีของคุณเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลให้คนที่เขาแบบ คือเขาคิดไม่ดีกับคุณอะ ไอเป็นกลุ่มสังคมเพื่อนนะคะ ที่แบบคุณเคยช่วยเหลือหรือว่าให้น้ำจิตน้ำใจนะคะ หรือว่า support อะไรบางอย่างทำดีด้วย แล้วอาจจะไม่ได้ดี ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเลือกที่จะปฏิเสธ การคบค้าสมาคมกับเพื่อนกับสังคม แล้วก็นะคะบทเรียนอันแสนจะเจ็บปวด ก็อาจจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น โดยการที่จะเลือกที่จะอยู่คนเดียว เลือกที่จะโฟกัสในเรื่องของงาน เลือกที่จะโฟกัสในเรื่องของอนาคตของตัวเองและเงินนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งคุณมองว่าอดีตเนี่ยนะ คุณ คุณเหมือนกับเจอประสบการณ์เกี่ยวกับบุคคล สังคม เพื่อนนะ หรือแม้กระทั่งในด้านของความรัก ความรู้สึกต่างๆ ส่งผลทำให้ตัวของคุณเหมือนกับ เลือกที่จะ มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เลือกที่จะโฟกัสชีวิตของตัวเอง และเลือกที่จะเหมือนกับ จะไม่มอบใจ ไม่มอบความรู้สึกใดๆ ให้กับใครอีกแล้ว อารมณ์นี้นะคะ แต่ก็ยังมีความที่แบบคือไม่ได้ถือโทษ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้อาฆาตชิงชังพยาบาทอะไร แต่เลือกที่จะนะคะทำดีให้ถูกคนแค่นั้นเองเนาะ พลังงานของคุณเหมือนกับเพื่อนๆสังคมในอดีตเหมือนรับรู้เรื่องราวของคุณว่า เออ คุณเคยถูกหักหลังนะ เคยถูกใส่ร้ายป้ายสี เคยถูกนินทา เป็นคนขยันนะ เป็นคนทำมาหากินไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครนะ นะคะ ใช้ชีวิตคือเหมือนกับว่าโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองอะ แต่ก็ไม่วายที่จะถูกเพื่อนแล้วก็สังคม กลุ่มใครบางคนที่อิจฉาหรือว่าไม่ชอบคุณ นะ กลั่นแกล้งคุณก็ได้ ก็เลยทำให้ตัวคุณเลือกที่จะโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเหมือนรับรู้กันอะนะคะ พลังงานของเพื่อนสายเมาท์มอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัจจุบันเนี้ย สายฝอยสายเมาท์มอยเนี่ย เขายังพูดถึงคุณเรื่องอะไรอยู่ เราจะนะแบ่งแยกเป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะ เราไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงาน สังคม เพื่อน คบ นะคะ สมัยทำงาน สมัยเด็ก สมัยเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นสามถ้วย เป็นพลังงานของการทำงานร่วมกัน การพบปะ การพูดคุย การเจอหน้า เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแยกเป็นสองพลังงานคือเรื่องดี กับเรื่องไม่ดีนะคะ ว่าสายเมาท์มอย สายฝอยเนี่ย จะพูด เรื่องดีกับเรื่องไม่ดีของคุณว่าอย่างไร ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียด อะไรที่รู้สึกว่านะคะ ไม่ชอบไม่ใช่ให้เลื่อนผ่าน อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วก็ต้องนะคะไปปรับปรุงตัวเอง เพียงแค่เรายอมรับนะคะในบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เราอาจจะไม่ใช่คนผิด เราก็อาจจะไม่ใช่คนถูกเสมอไป ฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำได้ก็คือเหมือนรับรู้รับฟัง แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้มัน ให้มันเหมาะสมให้มันถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องไม่ดีก่อน The Hangman เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเก็บเรื่องราวปัญหาสถานการณ์ เหตุการณ์เก่าๆซ้ำๆเดิมๆมาใส่ใจมาเครียด นะไม่รู้จักปล่อยวางเขาบอกแบบนี้ ทั้งๆที่ตัวของคุณเองเนี่ยคือคุณก็รู้อยู่อะนะคะว่าอ่ะคุณช่วยเหลือคนเนี่ยนะคะเออมีการพูดดีทำดีช่วยเหลือหรือว่าให้นะคุณก็รู้อยู่ว่าเออคุณไม่ได้สิ่งใดกลับคืนมาหรอกเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณให้เนี่ย เหมือนกับทุกคนเนี่ยเหมือนยอมรับหรือว่าอาจจะไม่ได้ต้องการก็ได้ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการในสิ่งที่คุณให้แต่ด้วยความที่ตัวของคุณมีน้ำใจเขาอาจจะรับไว้แต่ถามว่าถ้าแบบเขามีประเด็นกันกับคุณอย่างเงี้ยเขาเคยเกลียดคุณหรือว่าอิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณการที่คุณทำดีกับเขาใช่ว่าเขาจะหายเกลียดคุณนะ ใช่ว่าเขาจะหายแบบ เรียกว่าให้อภัยคุณนะเขาก็ยังมีความอิจฉามีความเกลียดคุณมีความไม่ชอบคุณอยู่ดีแม้คุณจะทำดีกับเขาแค่ไหนก็ตามสิ่งนี้คุณต้องยอมรับนะฉะนั้นเรื่องไม่ดีก็คือแม้คุณจะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปัน นะคะเออให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำใจเงินทองข้าวของต่างๆแต่ใช่ว่าคนเหล่านั้นที่เขาเกลียดคุณไม่ชอบคุณเนี่ยเขาจะชื่นชมคุณนะเออเขาก็ยังเกลียดคุณอยู่ดีเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติที่เขามีต่อคุณได้ นะคะประมาณเนี้ยมีคนพูดว่าเออถ้าแบบคุณมีการช่วยเหลือนะคะใครบางคนไปที่แบบเกลียดคุณไม่ชอบคุณต่อให้คุณเอาเงินนะคะเป็นสิบล้านยี่สิบล้านให้เขาเขาก็ไม่มีทางเลิกที่จะเกลียดคุณ นะคะ และ เพื่อนเมาท์มอยเรื่องอะไรเขาบอกว่าอดีตเนี่ยคุณพยายามที่จะแบบ เมินเฉยเนาะ นิ่งไม่สนใจกับพลังงานของคนที่นินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคุณทำตัวเหมือนเรียกว่าเป็นนักบวชนะทำตัวเหมือนแม่ชีพ่อพระแม่พระอะไรเงี้ย นะคะทั้งๆที่คุณก็รู้อยู่ว่ากลุ่มคนที่เกลียดคุณไม่ชอบคุณเขาอิจฉาที่คุณได้ดีกว่า นะคะต่อให้คุณจะแบบเป็นพ่อพระเป็นแม่พระ นะเป็นคนที่รวยเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่แบบจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาก็ตาม คุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิด นะเดิมๆของเขาได้เพราะว่าเขาฝังรากลึกของการเกลียดคุณ เขาฝังรากลึกของการไม่ชอบคุณ นะคะเพื่อนก็เลยบอกว่าเออเนี่ย สมมติว่าคุณชื่อ A A พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนหรือว่าสังคม ที่เกลียด A ไม่ชอบ A เปลี่ยนให้มองว่า A เป็นคนดี นะต่อให้ A พยายามเปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่าพูดดีทำดีกับกลุ่มคนเหล่านี้แค่ไหนก็ตามกลุ่มคนเหล่านี้ก็ไม่เปิดใจไม่เชื่อด้วยนะคะ เนี่ยก็เหมือนกับว่าคือคุณก็เป็นคนดีแหละ นะส่วนไอ้คนที่คิดไม่ดีกับคุณหรือว่าอิจฉาคุณไม่ชอบคุณเขาก็ยังเป็นนิสัยของเขาแบบนั้นนะคะคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนเหล่านี้ได้ และ ต่อให้คุณนะคะ เป็นคนที่ร่ำรวยมีความสุขที่สุด หรือว่าต่อให้คุณ perfect ที่สุดสมบูรณ์ที่สุด เป็นนักบวชนะ เป็นพ่อพระแม่พระ เป็นคนดี เป็นคนที่แบบคือ ดีเลิศประเสริฐศรีอะนะ ชีวิตของคุณดีดีอะ กลุ่มคนเหล่านี้ก็ยังนินทาถึงคุณอยู่นะคะ ก็ยังขุดคุยเอาเรื่องราวเก่าๆเดิมๆเนี่ย พยายามสืบส่อง พยายามที่จะมองหาเรื่องราว นะของคุณเพื่อที่จะมาพูดมาตัดสินมานินทา เพราะว่าเขาต้องการเอาชนะคุณ เพราะเขาอิจฉาคุณนะ เห็นไหม มีคนพูดอยู่นะคะ ต่อให้คุณจะเป็นคนดีดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหนนะ ดีเลิศนั้นประเสริฐศรีมณีเด้งแค่ไหนก็ตาม ต่อให้เป็นนักบวชเป็นนักพรต เป็นคนที่นะทรงศีล เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครก็ตาม เป็นคนที่ perfect เนี่ย The Empress อ่ะ หาที่ใดมาตำหนิติเตือนไม่ได้นะคะ ตำหนิคุณไม่ได้ แล้วคุณไม่ได้สนใจใครอ่ะ แล้วชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ แล้วคุณก็สามารถที่จะเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จได้ เอาชนะคำพูดคำดูถูกคำเหยียดหยามเขาได้ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเลิกที่จะตัดสินใจ เลิกที่จะเปลี่ยนความคิดทัศนคติที่เขาเหมือนเกลียดคุณอะ ไม่ชอบคุณอะนะคะ เออ คุณจะดีเลิศขนาดไหน เขาก็เลิกเกลียดคุณไม่ได้หรอก และนี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงกันนะคะ และเมาท์มอยนะ สายเมาท์มอย คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะ คุณเป็นคนสวยหล่อ เป็นคนดูดี เป็นคนที่มีความอดทน มีความขยัน และเป็นคนเหมือนกับคือสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จร่ำรวยนะคะ เป็นเศรษฐีได้ และอนาคตก็เชื่อว่าคุณไม่ได้หยุดอยู่แค่เนี้ย คุณก็ยังประสบความสำเร็จของคุณและมีชื่อเสียงในกลุ่มสังคมที่ชื่นชมคุณ แต่กลุ่มคนที่นะคะ เขามักที่จะเปรียบเทียบชีวิตคุณกับชีวิตเขาอะนะคะ เมื่อครั้งอดีต แล้วก็ปัจจุบันหรือแม้กระทั่งความเกลียดความอิจฉานะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่านะคุณมีชีวิตที่ดีกว่าเขา และเขาไม่ชอบคุณอยู่ดีนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของคนที่อิจฉาหรือว่าคิดร้ายกับคุณได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาพูดกันเนาะ อาจจะเป็นกลุ่ม กลุ่มคนที่แบบเหมือนอาจจะเป็นกลุ่มกลางอะนะคะ กลุ่มสายกลางที่แบบอาจจะ อาจจะเกลียดคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะชอบคุณก็ได้ แต่คำพูดของเขามาประมาณนี้ไง บางทีอาจจะมาจากจิตใต้สำนึกของเขานะคะ ก็ได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกคนมีสองแง่สองมุม เลือกที่จะแสดงออกมาให้คนอื่นมองเราในแง่บวกก็ได้ มองว่าเราเป็นคนดีก็ได้ มองว่าเราเป็นคนไม่ดีก็ได้นะ อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่นะคะ เขาจะสามารถที่จะแบบ เออ คิดในรูปแบบไหนให้เราเห็นนะประมาณเนี้ย เมื่อไหร่เขาจะเปิดโปงด้านขาวด้านดำของเขาให้เราเห็น แต่สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยสายเม้ามอยเนี่ย เหมือนพูดถึงคนอื่น นะหรือว่าอาจจะเป็นตัวเองตัวเขาเองก็ได้ ที่รู้สึกว่าแม้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนทำทุกสิ่งทุกอย่างยืนยันถึงความรู้ความสามารถนะคะในการที่แบบทำให้คนอื่นเขาชื่นชม นะคะความเก่งความฉลาดของคุณเนี่ยแต่ก็ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิดของคนที่อิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณได้นะคะชีวิตของคุณไปไกลละแต่กลุ่มคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ นะคะนี่คือสิ่งที่เขาพูดกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านดีล่ะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะเป็นคนที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หนักแน่น มีความมั่นคงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีในเรื่องของ แนวความคิดที่เป็นเป้าหมายอ่ะนะคะคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวางแผนชีวิตได้ดี นะเป็นคนที่เครียดคิดมากคิดเยอะนะแล้วก็เป็นคนที่ มีเซนส์มีความรู้มีความสามารถเป็นคนที่ เลือกที่จะแสดงออกนะคะในด้านดีหรือว่าเลือกทำในสิ่งดีๆนะโฟกัสในสิ่งที่เหมือนกับว่า มีประโยชน์ต่อตัวเองนะคะแล้วก็ไม่คิดที่อยากจะเอารัดเอาเปรียบใคร เหมือนกับตัวของคุณเนี่ยนะคะพยายามที่จะแสดงออกให้ผู้คนนะคะคนเก่าๆเพื่อนเก่าสังคมเก่าได้เห็นว่าเออนะตัวของคุณเนี่ยไม่ได้ยึดติดอยู่กับอดีต นะไม่ได้สูญเสีย อะไรไปนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรัก เพื่อนหรือว่าสังคมแต่ตัวของคุณเนี่ยสามารถแสดงให้พวกเขาได้เห็นว่าคุณเนี่ยสามารถหลุดพ้นออกจากความคิดเดิมๆทัศนคติ ที่แบบมันไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะคุณมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าหลุดพ้นออกจากวงโคจร นะคะปัญหาชีวิตเดิมๆปัญหาเก่าๆแล้วก็มีความสุขได้พวกเขาก็เลยนะคะเม้าท์มอยถึงคุณว่า คุณน่ะเป็นคนที่แบบคือ มักที่จะ เหมือนโฟกัสในเรื่องของอาชีพการงานแล้วก็การเงิน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะคะอ่อนไหวได้ง่ายกับคำพูดนะคะฉะนั้นคุณจึงมีเซนส์แล้วก็เข้าใจถึงนิสัยใจคอของกลุ่มคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นพลังงานของคนที่อิจฉานะอยากได้อยากดีอยากประสบความสำเร็จแล้วก็มักที่จะ เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะ เหมือนแย่งชิงความรักความสัมพันธ์แย่งชิงอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณไปหรือแม้กระทั่งในเรื่องของคู่รักคนรักเก่าที่สร้างวิบากกรรมไว้ให้กับคุณตอนนี้เวลานี้คุณมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วแล้วก็ทำชีวิตของตัวเองให้ดี นะคะเขาก็เลยมองว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้ยึดติดอยู่กับอดีตแล้ว มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะไม่ได้สูญเสียอะไรไปเลยไม่ได้เสียใจอะไรเลยอาจจะเคยเสียใจแหละแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้หลุดพ้นแล้ว นะและตัวของคุณเนี่ยคือมีในเรื่องของการที่แบบ take action เอ่อทำธุรกิจการงานนะมีเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะมีความมั่นคง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากได้ไม่ว่าจะเป็นนะชีวิตครอบครัวที่มั่นคงนะมีบ้านมีทรัพย์สินนะคุณเป็นหัวหน้าคน หรือว่าหัวหน้าครอบครัวนะคุณจึงรู้แล้วก็เข้าใจว่าชีวิตของตัวเอง ต้องทำเพื่ออะไรต้องทำเพื่อใคร เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเหมือนเหมือนเจอในสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวในอดีตเนี่ยนะทำให้ตัวของคุณเหมือนเข้าใจแล้วว่าควรที่จะโฟกัสที่ความสำเร็จของตัวเองโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองมากกว่านะคะสิบดาบเนี่ยเคยเจ็บปวดเคยผิดหวังมาเยอะนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้น่าที่จะมีประสบการณ์แล้วก็เข้าใจถึงการใช้ชีวิตแล้วนะจึงเรียนรู้กับการที่แบบจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง และนะพวกเขาเม้ามอยเรื่องของคุณ The Lover เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักนะช่างพูดช่างเจรจานะผู้คนที่ได้พูดคุยกับคุณเนี่ยนะจะมีความสนิทสนม จะมีความรักใคร่จะมีความหลงเสน่ห์ในตัวของคุณแล้วก็อยากจะพูดคุยนะคะอยากจะเข้าหา อยากจะเข้าใกล้คุณ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเออมักที่จะโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองงานและความสำเร็จของตัวเอง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะแล้วก็อาจจะมีเซนส์บางสิ่งบางอย่างที่สัมผัสได้ว่า การที่เราเนี่ยนะคะเอ่อคบหรือว่าสานสัมพันธ์กับใครนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคู่รักคนรักนะเราก็ต้องเหมือนกับมีการเลือกคนที่จะเข้ามาหาเรานะไม่ว่าจะเป็นคู่รักคนรักหรือว่าเพื่อนหรือว่าสังคม สิ่งเหล่านี้มีผลต่อการใช้ชีวิตของคุณนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่เรียกว่าเหมือนอาจจะมีเซนส์หรือว่ามีความรู้ความสามารถที่จะคัดแยกนะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าสังคมเนี่ยเนี่ยบางคนท่านคือเป็นหมอดูก็อาจจะมีเซนส์บางสิ่งบางอย่างที่สามารถตัดสินใจเด็ดขาดนะที่จะคบหาสมาคมนะกับคนที่แบบเออส่งมีผลประโยชน์กับเราหรือว่าดีกับเราอะไรประมาณเนี้ยนะเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะคบใครเป็นเพื่อน ก่อนที่คุณเหมือนจะเออทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยจะมีสังคมมีเพื่อน หรือว่ามีคู่รักคนรักเหมือนคุณมีเซนส์เหมือนคุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณตัดสินคนนะแยกแยะนะก่อนที่จะคบนะแล้วถ้าแบบว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะคุณก็จะไม่คบอารมณ์นี้นะคะ และเขาพูดถึงคุณเรื่อง The Sun กับหัว เป็นคนที่เหมือนกับมีลักษณะของความเป็นคนขี้เล่นนะนะนะคะ อาจจะมีความ friendly นะคะมีความ friendly ความที่แบบสนุกสนาน คุยคุยได้นะ คุยสนุกนะถ้าแบบได้สนิทสนม หรือว่าคุ้นเคยกัน แต่ถ้าหากว่าคุณเหมือน กำลังโฟกัสอยู่ที่ชีวิต นะของตัวเองในเรื่องของการทำงานเนี่ย คุณก็อาจจะไม่คุย เพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ย การที่คุณจะคบใคร หรือว่าพูดคุยกับใครนะ คบค้าสมาคมกับใครเหมือนกับ คือมันน่าที่จะมี ในการที่ เรียนรู้นะ แล้วก็สัมผัสรับรู้ถึงพลังงานบางอย่างได้นะคะ คุณไม่ใช่ว่าจะพูดคุยกับใครก็ได้นะ หรือว่าสนิทสนมกับใครก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่แบบ ถ้าแบบได้สนิทสนมด้วยแล้วนะ จะแบบ เรียกว่าคุยกันสนุกอะนะ แต่พอรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วคุณจะ ตัดขาดคนนั้นออกจากชีวิตเลย แต่จริงแล้วคุณก็เป็นคนน่ารักนะ จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนให้โอกาสคนแหละนะคะ แต่พอเหมือนกับว่าสนิทสนมไปแล้วรู้สึกว่าคนเนี้ยนิสัยเป็นแบบเนี้ยนะ ก็เลือกที่จะตัดออกจากชีวิต อันนี้คือพลังงานของคุณที่เขารู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นคนเข้าถึงง่ายนะ แต่ แต่พอได้คบจริงๆแล้วนะ มีการแยกแยะ มีการคัดแยกนะคะ คน คัดแยกเพื่อน คัดแยกสังคมออกจากชีวิตอะ เหมือนเป็นคนที่เหมือน เรียกว่า มีเซนส์ มีความรู้ มีความสามารถ เหมือนเข้าใจ เหมือน เออ มีการตัดสินใจ นะคะ กับการที่แบบจะคบใครแต่ละคนเนี่ย คือ ต้อง ชีวิตต้องดีนะคะ ถ้าคบแล้วไม่ดีหรือว่าพูดคุยแล้วชอบชวนนินทาคนอื่นเนี่ย คุณก็ไม่เอาประมาณนี้เลย และนี่คือสิ่งที่พวกเขาพูดถึงคุณกันนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่บางคนอาจจะมองว่าเป็นคนขี้เล่นนะ เป็นคนที่แบบคุยสนุกบ้าบอคอแตกอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โฟกัส นะชีวิตของตัวเองจริงๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจแหละนะคะ มีความรักมีความเมตตากับคนอื่นแหละ แต่ พอคบไปสักพักเนี่ย จะรู้ว่าตัวของคุณเนี่ย ตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่าเหมือนพอสนิทกันแล้วจะพูดนะ เล่นหยอกล้อนะ หรือว่าตบหัวแล้วลูบหลังมันไม่ได้ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่า เหมือนเป็นคนชัดเจนเป็นคนเด็ดขาดอะนะ ประมาณที่ ค่อย เออ ถ้าแบบมารู้ทีหลังเนี่ย อาจจะมีการที่แบบโชะเชะเลย อารมณ์นี้เลย ตัดออกจากชีวิตได้เลย โดยที่ไม่เหลือเยื่อใยเลยก็ได้ แต่แรกๆเนี่ย อาจจะเป็นคนที่แบบใจดีมากๆนะ คนอื่นเขาเห็น นะ มันก็เลยเหมือนกับมีความย้อนแย้งนะ ว่าตัวของคุณในสายตาของเพื่อนที่แบบสายเม้าท์มอยเนี่ย เออ เหมือนเขารู้แหละว่าคุณน่ะเล่น เล่นด้วยไม่ได้นะ เหมือนเล่นๆ หรือว่าแกล้งนะ ไม่ได้ เพราะบางทีก็เหมือนกับ อาจจะจริงจัง นะคะ แล้วก็อาจจะถูกฟันโชะได้เลยเนาะ นี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ได้ร้ายแรงสักเท่าไหร่นะ ก็มองว่า เออ ทุกคนก็มีแหละ มีมุมของการที่ เออ บางเรื่องก็อาจจะคุยเล่นได้ บางเรื่องก็อาจจะคุยเล่นไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ